ครับ สวัสดีตอนแรกของวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งเลนและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของทางคอกนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทางจังหวัดสระแก้วนะครับโทรมาสั่งปิดยกคอกครับพี่น้องครับ นี่ครับถึงคอกเฮา จะขาดทุนหรือว่าสิบ่มีกำไรก็ส่งฟรีให้โดยบ่คิดค่ารถนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าได้รับปากพ่อแม่พี่น้อง FC ในช่องหรือพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปว่า ถึงสิขาดทุนก็ส่งฟรีให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำใจนักกีฬาย่อมมีซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับการค้าขายก็มีทั้งได้ทั้งเสียครับพี่น้องครับ ชุดนี้บอกตรงๆนะครับพี่น้องครับชุดนี้ก็ขาดทุนครับพี่น้องครับ ก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงครับ นี่ครับ กราบขอบพระคุณคุณพี่ทั้งสายแก้วเป็นอย่างมากครับและกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนทางช่องด้วยดีตลอดมาครับพี่น้องครับ นี่ครับทั้งขอกขายความจริงใจบ่ได้ขายคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ บ่มีคอนเทนต์บ่มีตัดต่อวิดีโอ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับ ท่านใดที่อยากมีงัวเลี้ยง เป็นร้อยน้อย ร้อยหมื่นกว่าบาท ร้อย20,000กว่าบาทหรือว่าร้อย30,000กว่าบาท กะถ้าซื้อบ่ทัน ในคลิปที่ผ่านๆมากะเข้ามากดติดตามทางช่องเลยครับช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ครับพี่น้องครับ ขายความจริงใจแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรตัวจริงครับพี่น้องครับ ซอยเหลือกันครับพี่น้องครับใน ยุคที่ ราคางัวถดถอย ไทยซอยไทยดีที่สุดครับพี่น้องครับนี่ครับมีแต่แม่งามๆครับ ให้แบ่งพี่น้องทั้งจังหวัดสระแก้วเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ ลูกมีแต่ตัวดีๆครับพี่น้องครับ รอ จะส่ง ออกเที่ยงคืนของมื้อนี้ครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่า รายจ่ายบ่มีครับขายงัวครับพี่น้องครับข้าวโพดก็ถุงละ50 บาทห้ำกระสอบละ180ครับพี่น้องครับ นี่ตะไลจ่ายครับพี่น้องครับ การเป็นพ่อค้าบ่แม่นว่าสิได้ทุกโตครับพี่น้องครับเห็นเป็นขายดีๆบางชุดบางโคมบอกตรงๆเลยครับทางข้อขาดทุนหลายครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องขาย เพื่อเอาเงิน มาหมุนครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เข้าใจตรงกันครับพี่น้องครับทางคอก ลงคลิปไปนี่ลงด้วยความจริงใจครับพี่น้องครับ นี่แหละครับทางคอกไปยังจงบ่ผูกบ่ยุ่ง ไว้ บ่อยาก ให้พี่น้องมึงแบบว่า คืองามแท้ในวิดีโอบัดไปแล้วมันบ่คือจังโตจริงสิแม่ครับพี่น้องครับอยากให้มันย่างอยากให้มันกินให้เป็นธรรมชาติของงัวที่สุดนะครับพี่น้องครับที่ทั้งคอกพยายามถ่ายคลิปเป็น สโลแกนของทั้งคอกเป็น อันนี้ของทั้งคอกเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งคอกนี่สีบ้องงัวไปผูกโย่งไว้ครับสีปล่อยทายเลยครับพี่น้องครับ ถ้าผูกโย่งไว้ มันก็มึงเฉิดมึงสูงมึงหยังก็สิ ถ้าพ่อแม่พี่น้องไปฮอดพ่อแม่พี่น้องก็สิว่าเอ้าบัดผูกอยู่คืองามแท้มันคือไปเห็นทางมันหยังถึงจังซี่นะครับนี่แหละครับทั้งคอกถึงปล่อยยางปล่อยน้ำสวนไปเลยครับพี่น้องครับ ครับชุดนี้7 ตัวครับพี่น้องครับ ได้กันบ่หลายครับพี่น้องครับคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ7 ตัว8หัวใจรุ่นทองอีกแม่หนึ่งครับนี่ครับแม่นี่ ซึ่งผ่านรอบได้เดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ เราบ่ขึ้นอีกจักเทีย แม่ที่ว่าผมเปิดคลิป ไปว่าเลี้ยงอยู่ข้างคอกงัวผมครับพี่น้องครับนี่ครับ ให้ลูกดีครับนี่ครับ ลูกแดงโบดครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดว่างัวเขา ให้ลูกแดงโบดบ่ได้ครับพี่น้องครับนะครับเมืองได้ครับลูกดีครับ ตัวนี้ก็ให้ลูกดีครับพี่น้องครับ ฝากนะครับฝากพ่อแม่พี่น้อง ที่อยากมีงัวเลี้ยง หรือพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศทุกๆท่านครับพี่น้องครับอยากสั่งงัวให้พ่อแม่เลี้ยง ก็กดเข้ามาติดตามทั้งช่องได้ครับพี่น้องครับให้ไว้ใจทีมงานเฮาครับพี่น้องครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ ไปฮอดบ้านฮอดซองกะจ้องเก็บเงินกันครับพี่น้องครับ นี่ครับผมบ่ได้ไปคิดค่ารถ คือจ้อง ท่านอื่นที่ขายครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆครับลูกค้าที่เคยซื้อน้ำบอกผมประจำเพิ่นก็สิฮู้ว่าถ้าคุยราคาลงตัวกันได้ ก็ร่วมส่งไปเลยครับพี่น้องครับนอกจากมันสิไกลอีหลีครับพี่น้องครับผมก็จังสิขอค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ ผมบ่อยากให้มันเป็นงัวแพงไหมครับพี่น้องครับบ่อยากให้มันเป็นงัวแพงอยากให้พ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยง แล้วก็ ให้มีความสบายใจแหละครับพี่น้องครับ เวลาพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนสิขายออกก็ได้กำไรจังซี่แหมครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่แม่นว่าเอาหมดผู้เดียวครับพี่น้องครับแบ่งพ่อแม่พี่น้องแบ่งคนเลี้ยงไปนำครับแบ่งกำไรคนเลี้ยงไปนำ ให้มันมีกำไรตั้งแต่ซื้อไปอย่างที่ผมนำเรียนครับพี่น้องครับ ผมถึงพยายามร่วมกลุ่มกัน จับชุดงัวเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อครับพี่น้องครับถ้าเปิดเป็นเดียวๆ มันก็เปิดได้อยู่ครับพี่น้องครับแต่มันสิเป็นราคาตึงๆครับพี่น้องครับก็เลยร่วมชุดให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เลือกเข้ามาครับผู้ทุนหน่อยผมก็แยกให้ครับพี่น้องครับ ว่าจะคุยกันลงโตได้ครับพี่น้องครับ นะครับฝาก FC ทุกๆท่านเข้ามาติดตามทางช่องน้องใหม่ บ่ได้ขายคอนเทนต์ขายความจริงใจเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ชุดนี้ก็ขอกราบขอบคุณ FC ทั้งสระแก้วอีกทีหนึงนะครับพี่น้องครับที่เป็นสั่งปิดยกคอครับพี่น้องครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงและกราบขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนทางช่องโดยดีตลอดมาครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความกรุณาขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิป หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยากได้งัวเลี้ยงก็เข้ามากดติดตามทางช่องไว้ได้เลยครับพี่น้องครับ มีวัวมาลงเกือบทุกอาทิตย์เกือบทุกมื้อครับพี่น้องครับ เราก็อีกอย่างนะครับพี่น้องครับขอนำเรียนว่า บางคนก็สิว่ามีโคมสองโคมกะไทย ทางคอกนี่ เป็นคอกทุนหน่อยครับพี่น้องครับทุนหน่อยบางที่กู้นี่ยืมสินมาอย่างที่ผมนำเรียนแหละครับ มาซื้องัวขายได้ก็เอาเงินส่งเพิ่นเอากำไรไว้เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับพอได้ให้ลูกเมียกินบ่แม่นว่า สิ ได้กำไรเงินถุงเงินถังครับพี่น้องครับขายงัวซุมื้อนี่ผู้เป็นพ่อค้าก็สิเข้าใจอยู่หรอกครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าสิได้ทุกตัวครับบางที่รูปกับมีครับพี่น้องครับ เราก็ ทั้งคอกทุนหน่อยเนาะครับได้มาคมใดก็ลงคลิป เราก็อีกอย่าง FC บางท่านก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ถ้า ลงไปรวดเดียวหลายโคมอย่างเช่นเมื่อวานนี้เพิ่นก็โทรมาถามเพิ่นบ่เข้าใจเนาะครับ บ่เข้าใจว่าตัวใดเป็นตัวใด ก็เลยลงแยกไปเด้อครับพี่น้องครับฝากแหน่เด้อครับฝากติดตามทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแนะนำคนที่อยากมีงัวเลี้ยง เข้ามาเมืองทั้งช่องเขาได้ครับเข้ามาติดตามทั้งช่องเขาได้ครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ